สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะฮะแล้วก็ คนทั่วไปนะฮะที่สนใจ ในกิจกรรมของกศน.ของเรานะครับผมนายสุภกิจพินโยทรัพย์นะครับ ครูกศน.ตำบลสามสวนนะครับสังกัดกศน.อำเภอบ้านแท่นนะฮะสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ก็จะมาสอนในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับว่าโดยเรื่องนะครับโคกหนองนา โมเดลนะครับ ซึ่งก็เป็นการพัฒนานะครับมาจากนะฮะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลนะครับก็จะเป็นการถอดรูปแบบนะครับ ของเศรษฐกิจพอเพียงออกมาเพื่อให้นะครับชาวบ้านเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้เข้าใจในหลักของเศรษฐกิจพอเพียงได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็เป็นศาสตร์ของพระราชานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะเป็นการนำพระราชดำรัสของ ในหลวงในรัชกาลที่9นะครับ มาประยุกต์นะครับให้เกิด เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งก็จะเป็น หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็คือเรื่อง30 30 30 แล้วก็10นะครับซึ่งก็เป็นสัดส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ30แรกนะครับก็จะเป็น แหล่งน้ำนะครับการขุดบ่อขุดหนองขุดคลองไส้ไก่ต่างๆนะครับในพื้นที่นะครับ 30% นะครับก็จะเป็นการปลูกข้าวนะครับเพื่อนำมาบริโภคนะฮะ ส่วนอีก 30% ที่เหลือนะครับก็จะ นำไปทำเป็นโคกหรือเป็นป่านะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อีก 10% ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการนำไปปลูกพืชผักสมุนไพรต่างๆนะครับไปใช้ในครัวเรือนของเรานะฮะ ส่วนในแผนผังนะครับก็จะเป็นแผนผังของ โคกหนองนาโมเดลนะครับทำให้สวยงามนะครับ ในส่วนในแผนผังนะครับเราก็จะเห็นว่าในพื้นที่ที่เป็นโคกนะครับซึ่งทำเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งในส่วนนี้ก็น่าจะเป็น 30% นะครับ ก็คือนำมาทำเป็น ที่อยู่อาศัยปลูกผักเลี้ยงทำปศุสัตว์ต่างๆนะครับในส่วนของตรงนี้เราก็นำเป็นมาทำพื้นดินนะฮะก็จะมีการทำคลองไส้ไก่เพื่อหล่อเลี้ยง พืชต่างๆแล้วก็เป็น ให้พืช ได้อาศัยใช้ความชื้นนะครับให้สัตว์ให้เป็ดไก่วัวควายของเรานะครับได้ใช้น้ำในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก ตัวนี้นะครับ 30% ของตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของน้ำนะครับก็จะมีน้ำ อีก 30% นะครับเพื่อนก็จะเอาไว้เลี้ยงปลานะครับไว้ใช้สอย ในครัวเรือนแล้วก็ในทานทำ นาของเรานะครับตรงนี้ก็จะ ให้มีน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปีนะครับส่วนอีก 30% นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ที่นานะครับก็จะไว้ปลูกข้าวนะครับก็จะไว้อุปโภคในครัวเรือนนะครับ ซึ่งก็จะ ครบองค์ประกอบของโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งอีก 10% นั้นก็จะเป็นการไว้ ทำปศุสัตว์เป็น ปลูกพืชผักสมุนไพรต่างๆนะครับก็จะครบ 100% ในพื้นที่ของเรานะครับ ผมจะ เราในส่วนผมจะเจาะในส่วนของที่ ว่าโคกนะครับคำว่าโคกก็คือแปลตรงๆคือที่สูงนะฮะที่สูงนะครับ สร้างบนพื้นที่ในส่วนของเราที่ของเราเองนะครับทำที่ดินที่ได้จากขุดหนองนะครับมาถมทำเป็น ที่อยู่อาศัยปลูกผักเลี้ยงสัตว์รวมปลูกต้นไม้ไปตามแนวทางของศาสตร์ของพระราชานะครับซึ่งก็คือป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับเพื่อนำไว้กินใช้สอยในครัวเรือนนะครับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับก็จะเป็นปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ประโยชน์อย่างที่4นะครับก็จะคือช่วยสร้างระบบ นิเวศนะครับเพราะใบไม้ที่ร่วงหล่นจากการปลูกของเรานั้นก็จะมาปกคลุมหน้าดินนะครับรากก็จะมาช่วยดูดซับน้ำฝนไว้นะครับแล้วก็กักเก็บน้ำ ไว้ข้างล่างนะครับเพิ่มความชุ่มชื่นไว้ในที่ดินของเรานะฮะ ไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับได้แก่อย่างที่1ก็คือไม้ใช้สอยนะครับซึ่งก็จะเป็นพืชตัวเร็วต่างๆนะครับสำหรับใช้สอยในครัวเรือนนะฮะอย่างเช่นไม้สะเดานะครับ ไม้ไผ่นะครับไม้กระถินนะฮะ จำพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่2เป็นไม้กินได้นะครับก็อย่างเช่นมะม่วง พืชกินใบต่างๆนะครับพืชผักต่างๆนะครับ ส่วนที่3ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจก็จะเป็น ไม้ที่ปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับในระยะยาวเช่นไม้สักไม้ประดู่นะครับไม้ยางนานะครับต่างๆนะครับ ประโยชน์4อย่างนะครับคืออะไรนะครับอย่างแรกก็คือพอกินนะครับก็คือเรามีพืชผักนะครับสวนครัวไว้กิน อย่างที่2ก็คือพออยู่ก็คือสามารถตัดต้นไม้ของเราที่เราปลูกไว้นะครับ มา ทำเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับพอใช้นะครับก็คือไว้มีใช้สอยนะครับไว้จะเป็นเอามาทำเป็น ราวไว้ให้ผักขึ้นหรือว่าจะเอามาทำเป็นด้ามมีดด้ามจอบด้ามเสียมนะครับต่างๆนะครับเป็นยาสมุนไพรนะครับใช้เป็นฟืนก็ได้นะครับ อย่างที่4นะครับ ประโยชน์ที่4ก็คือพอร่มเย็นนะครับ ก็คือทำให้พื้นที่ของเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ มันก็จะนำมาซึ่งความสุขนะครับ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับ ก็ จะแสดงในส่วนของการทำคลองไส้ไก่ขุดเชื่อมกับแหล่งน้ำของเรานะครับ การขุดคลองไส้ไก่นะครับ เราก็จะขุด ให้ทั่วถึงในบริเวณพื้นที่ของเรานะครับ เพื่อที่จะยังไงฮะเพื่อที่จะ เราจะได้ ประหยัดเวลาในการรดน้ำนะครับ ซึ่งก็คือ เมื่อเราขุดคลองไส้ไก่ไว้ทั่วบริเวณที่นาของเรานะครับ ที่โคกหนองนาของเรา ก็จะทำให้ผืนดินของเรามีความชุ่มชื่นอยู่เสมอนะครับ ก็พืชผักต้นไม้ต่างๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำทุกวันนะครับ เราก็ดูแลในเฉพาะในช่วงแรกนะครับ ดูแลในช่วงแรก พอพืชเริ่มมีรากเริ่มเจริญเติบโต ซึ่งต่อไปก็ไม่จำเป็นสามารถที่จะปล่อยให้พืชนั้นหากินตาม คลองไส้ไก่ที่เราขุดไว้ได้นะครับ การขุดหนองนะครับ หนองเราก็จะขุดเป็นรูปโค้งนะครับ รูปโค้ง อิสระนะครับ ไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นลักษณะการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อกับเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้งหรือในยามจำเป็นนะครับ ได้ใช้เป็นที่รองน้ำนะครับ ต่างๆ ไม่ให้น้ำนั้นไหลลงไปรวมกันที่แหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ แล้วเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะฮะ ซึ่งนะฮะจากที่สังเกตนะครับ การขุดคลองเป็นรูปโค้งมนนะฮะ ก็จะทำให้พวก สัตว์น้ำต่างๆนะครับ ได้อาศัยอยู่ใน ที่นาของเราที่เราทำเป็นหนองไว้นะฮะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเขาจะเมื่อเขาได้มาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะนึกว่ามันเป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับ ก็จะอยู่ได้ดีนะครับ ไม่หนีออกจากบ่อของเรานะครับ ในส่วนของที่นานะครับ ในส่วนของที่นาเราก็จะทำแปลงนา ทำคันนานะครับทำคันนาให้สูงอย่างน้อย1 เมตรนะครับ กว้างอย่างน้อยก็1 เมตรนะครับ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ ในการทำนาของเรานะครับ เพื่อที่จะกันน้ำไม่ให้น้ำจากข้างนอก เวลาน้ำหลากให้ไหลเข้ามาท่วม นาข้าวของเรา หรือว่า ถ้าปีในแล้งเราก็จะกักเก็บน้ำไว้ให้ ข้าวของเรานะครับ ไม่ตายแล้งนะครับ มี น้ำไว้ใช้ให้จนถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ในส่วนของคันนานะครับคันนาก็จะเป็นพื้นที่ ที่เราได้มาโดย ยังไงซึ่งได้มาโดยประโยชน์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งจากการทำคันนาสูง เราก็จะนำมาปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักต่างๆทำให้เรามี พื้นที่ในการทำเกษตรกรรมของเราได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกพืชปลูกผักไว้บนคันนาก็จะเป็นการช่วยลดการชะล้างหน้าดินนะครับ ไม่ให้คันนาของเรานั้นพังด้วยนะครับ ก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ในรูปนะครับ ในรูปตรงนี้ก็จะเป็นแปลงโคกหนองนานะครับ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไปค้นดูมานะครับ เห็นว่าสวยงามนะครับ ก็ จะ ในพื้นที่ของเรานะครับ ในส่วนของพื้นที่ของตำบลทำสวนนะครับ ก็มีการทำอยู่หลายแปลงนะครับ ที่ผมได้ไปดูมา ก็มีของคุณพ่อสมปองนะครับ แล้วก็ของ ท่านกำนันนะครับ ท่านกำนันหมู่14แล้วก็ มีของที่บ้านหินลาดก็มีแปลงบ้านโจทย์ก็มีนะครับ ก็สามารถไปศึกษาดูในพื้นที่ ของตนเองได้หรือที่ที่สะดวกนะครับ คลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่จะช่วยระบายน้ำนะครับ ไปสู่บริเวณรอบๆคลองนะครับ ซึ่งอย่างที่พูดไปแล้วผมบอกว่าให้ขุดให้ได้ทั่วถึงบริเวณพื้นที่ของเรานะครับ ให้มีลักษณะคดเคี้ยวเพื่อให้น้ำไหลได้ตลอด เพื่อ ที่จะต้นไม้เรา จะได้มีความชุ่มชื่นนะครับ ไม่ ต้องได้เสียเวลาในการรดน้ำบ่อยๆนะครับ ในคลองไส้ไก่นะครับ เราก็จะทำฝายชะลอน้ำนะครับ ซึ่งชะลอน้ำก็คือเวลาฝนตกมานะครับ เราก็จะ ไม่ให้น้ำนั้นไหลลงไปรวมกันทีเดียวอยู่ในหนองนะครับ เราก็จะทำฝาย ชะลอน้ำไว้เพื่อ กักเก็บน้ำ ไว้นะครับ ซึ่งในบางพื้นที่นะครับ คลองไส้ไก่ก็ ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นะครับ เพราะว่า พื้นที่บางพื้นที่ก็จะเป็นที่สูงที่ต่ำต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ฝายชะลอน้ำก็จำเป็นเพื่อที่จะให้มีน้ำอยู่ในคลองไส้ไก่ ได้ตลอดนะฮะ การขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับการขุดโคกหนองนาโมเดลนั้น ในปัจจุบันนะครับ ก็มีการ ทำต้นแบบขึ้นมามีอยู่หลายไซส์หลายขนาดนะครับ แต่ในส่วนของแถวพื้นที่ของเรานะครับ ส่วนตำบลสามสวนก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือแบบพื้นที่1ไร่นะครับ อย่างในแผนผังที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ซึ่งก็จะมีสัดส่วนต่างๆมาให้เราดูนะครับ ก็จะแบ่งพื้นที่ออกอย่างที่พูดไว้ก็คือในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ30 30 30 แล้วก็10นะฮะก็จะมีการ ทำ เป็นโคกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่ไว้ปลูกข้าวนะครับ แล้วก็มีที่หนองไว้กักเก็บน้ำแล้วก็มีการขุดคลองไส้ไก่นะครับส่วนนี้ก็เป็น แบบมาตรฐานนะครับ ที่ทาง รัฐบาลเขาได้ทำต้นแบบมาให้ ประชาชนที่สนใจนะครับ ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ลองทำดูนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็เป็นขนาดพื้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ3ไร่นะครับ ส่วนพื้นที่3ไร่ก็จะมีการ ทำ แหล่งน้ำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก1บ่อนะครับก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็มีแปลงการทำนาก็มีอยู่2แปลงแล้วก็มีที่อยู่การทำคลองไส้ไก่นะครับเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น3ไร่เหมือนกันนะครับแต่เป็นในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตัวเดิมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นแบบมาตรฐานนะฮะ ก็จะมีแปลงที่นาเพิ่มแหล่งน้ำเพิ่มนะครับมีที่การทำปศุสัตว์เพิ่มขึ้นนะครับปลูกพืชปลูกผักเพิ่มขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด3ไร่ที่แคบเข้ามาทำได้นะครับทำได้หมดพื้นที่แคบพื้นที่กว้างนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ3ไร่นะฮะ3แบบตรงนี้จะเป็นในส่วนพื้นที่5ไร่นะครับก็จะกว้างขึ้นมาอีกนะครับสำหรับท่านที่ สามารถทำไหวมีพื้นที่มีกำลังพอก็จะทำแปลงที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็จะ ได้ ข้าวเพิ่มขึ้นมีแหล่งน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลาเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็มีที่ปลูกพืชผักต่างๆนะฮะเพิ่มขึ้นนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในแบบของ โคกหนองนาโมเดลนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0899497301 นะครับหรือว่าที่แฟนเพจ Facebook นะครับที่ สุภกิจพินโยทรัพย์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ผมจะนำคลิปตรงนี้ไปอัพไว้บน YouTube นะครับเผื่อมีนักเรียนนักศึกษานะครับที่สนใจ ในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ ช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องกศน.ตำบลสามส่วนนะฮะ แล้วก็อีก ที่หนึ่งนะครับก็คือที่กศน.ตำบลสามส่วนนะครับก็สามารถที่จะ มา ศึกษามาเรียนรู้นะครับ ในส่วนของกศน.ตำบลสามส่วนของเราก็มีทำเป็นแปลงโคกหนองนาโมเดลเล็กๆไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจให้นักเรียนนักศึกษานะครับทั่วไปนะครับได้เข้ามาศึกษานะครับก็มีหลากหลายนะครับให้ดูที่กศน.ตำบลของเราสามารถมาพบผมได้โดยตรงนะครับและก็คุณครูกศน.ทุกคนนะครับพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับ ในส่วนของโคกหนองนาโมเดลนะครับเราไม่จำเป็นต้องว่า เมค เช็ค อะไรสเปคของมันต้องเป็น1ไร่3ไร่หรือว่า5ไร่เสมอไปนะครับเราสามารถมีพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถทำได้นะครับที่ไม่ถึงไร่นะครับสามารถปรับปรุงดัดแปลงได้ตามความสะดวกของแต่ละคนนะครับบางทีใครมีที่เยอะสามารถทำเป็น10ไร่นะครับ20ไร่ก็ได้นะครับแล้วแต่กำลัง เราจะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ทางหรือว่าในส่วนของกำลังแรงงานนะครับเครื่องจักรอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบการสอนนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในส่วนของโคกหนองนาโมเดลในเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ